ยิ่งใหญ่มากเลย
ดูยิ่งใหญ่มาก
เหมือนแถลงปิดบริษัทเลย
จริง
โอเคนะคะ
โอเคนะคะนะคะ
เจอกันสักแป๊บหนึง
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง
ไปนะ
อ่ะเริ่มไปนะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะซิงเกิลนี้กันค่ะ
ยอมค่ะ
ซิงเกิลแปลว่าโสด โสดอยู่แล้ว
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยเริ่มเลย ซิงเกิลยอมอ่ะเธอ
ซิงเกิลแปลว่าโสด
อ่า
ยอมแปลว่าอะไร
ยอมแปลว่า surrender surrender คือยอม ฉันโสดแล้วก็ฉันก็ยอมเธอเสมอ
ยอมแค่ไหน
ยอมแค่ไหน
ยอมแค่ไหนคือใกล้
อันนั้น
อันนั้นไกลแค่ไหน
ก็ เมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วเราเพิ่งจะปล่อยเพลงใหม่ไปนะครับชื่อเพลงว่ายอมนะครับผมก็เป็นเพลงกลับมาทำเพลงคู่ร่วมกันในรอบหลายปีเลยหลายปีเลยก็
ครับ
เกริ่นเขาเรียกว่าเป็นการแบบ tease ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ต Double Trouble ของเราครับผม
เพลงนี้ได้ใครมาช่วยแต่งหรือทำ
ได้พี่ Your Boy TJ ครับเข้ามาช่วยแต่งแล้วก็ช่วย produce ให้ด้วยเนาะมีคน produce อีกก็คือ
ใช่ก็จะมีพี่โฟครับพี่โฟช่วยในส่วนของการ arrange แล้วก็จะมีพี่ปู วงเฮนส์มาช่วย เขียนเนื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผม
ได้ข่าวว่าเนื้อเพลงได้มาจาก based on true story ของพวกเราสองคน ไปเล่าอะไรคนเขียนเนื้อฟังครับมันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้
ก็ผมก็เล่าให้เขาฟังว่าพีพีเขาชอบหาเรื่องชวนตี แล้วก็หมายถึงว่าชอบเอาชนะผมก็ต้องเป็นคนยอมเขาตลอดอะไรเงี้ยแบบชอบแบบ กดดันผมอะไรเงี้ยก็เล่าให้เขาฟังแบบนี้เขาก็ดูจะ เขาเรียกว่ามองเกมขาดว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
จริงไหมพีพี
กดดันเหรอครับ
จริงไหมที่
จริงหรือไม่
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 ใช่หรือมั่ว
เล่าเหมือนกันไหมเราอะ
คือหนูก็เล่าใน feel เดียวกันอย่างเงี้ยแหละพี่ คือแบบ ต่อหน้าสื่ออย่างเงี้ยหนูอาจจะแบบดูไม่ยอมเขา
อืม
แต่ข้างหลังก็คือ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
แต่ด้านหลังหนูยอมเขาตลอด
ที่เช่นยอมอะไรบ้าง
อยากจะกินอะไรก็ได้กิน อยากจะได้อะไรก็ได้ทั้งหมด
อะไรเธอสั่งของเธอแล้วเธอกินไม่หมดเธอก็บอกอันเนี้ยเธอกินนี่สิกินไปแล้วครึ่งกล่อง
Caring is sharing เขาจะบอกสั่งมาเผื่อ
อย่างเมื่อกี้บิวกิ้นพูดเป็นเรื่องจริงไหม กี่เปอร์เซ็นต์
เรื่องจริงประมาณ 3%นะเรื่องแต่ง 97%
นึกว่าแอลกอฮอล์
ที่จริงเวลาอยู่ด้วยกันใครยอมใครมากกว่ากันหรือว่า
ผมยอมอยู่แล้วอะผมยอมจะเป็นผมยอมเพราะผมเป็นคนง่ายๆนะผมเป็นคนทำงานง่ายๆเขาแบบเขาจะมีแบบวิธีเขาเรียกว่าอะไรอะ
ง่าย
ข้อแบบความต้องการเยอะผมก็จะแล้วแต่เขา
ทำไมเราต้องยอมเขาอะคะ
อะไรนะฮะผมเป็นคน
ทำไมต้องยอมเขา
ไม่ชอบมีปัญหากับใครครับผมคืออะไรที่แบบยอมได้ผมก็จะยอม
และอะไร
อะไรนะฮะ
อะไรที่ยอมไม่ได้
มีบ้างครับมีบ้าง
อาทิเช่น
จบไม่สวยครับผม
เราเจ็บตัวเหรอ
ส่วนไม่เจ็บตัวเขาก็จะด่าผมไปเรื่อยๆครับ
อย่างนั้นเลยเหรอมีเขากล่าวหาเราแล้วนะ
เราเป็นคนอย่างนั้นเหรอพี่พี
หนูไม่ได้ด่าเขา หนูบอกว่าแค่ระบายความในใจเฉย
ระบายยาวไหมคะทุกครั้ง
ก็เป็นชั่วโมงอยู่
ความรู้สึกเราเขายอมจริงหรือเปล่าพี่
ยอมเขาก็ยอมครับพี่ก็ยอมเขาเหมือนกันก็จะมีแบบว่าเรื่องที่เราต้องยอมกันเนี่ยแหละครับ
ยอมไปยอมมายอมครับใช่
แล้วอย่างพีพียอมเขาเรื่องไหน
ก็หลายๆเรื่องนะครับอย่างเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีพี่ก็ให้เขาตัดสินใจไปเลยหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็น
อืม
detail ต่างๆอะไรเงี้ยพี่ก็ให้เขาตัดสินใจไปเลยแล้วพี่ก็ทำตามเขาทุกอย่าง
อืม
เขาจะสั่งให้พี่ใส่เสื้อใส่เดี่ยวพี่ก็ใส่ไงพี่
ฝืนไหมฝืน
ฝืนตัวเองสุด
อุ้ยตาย
ไม่เป็นตัวเองเหรอ
ๆใครจะมาใส่อย่างนั้นน่าเกลียด
ไม่ใช่ ก็คือของไม่มีขาย
ที่ผ่านมาคือไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
เขาสั่ง
ใครจะไปใส่งั้นใครจะไปสั่งอย่างนั้นน่าเกลียดใครจะไปสั่งอย่างนั้นมีที่ไหน
จริงๆถ้าเวลาไม่ยอมกันมันมีการที่ต้องมาแบบว่าจับมือเคลียร์ใจกันมามันมีเหตุการณ์นั้นมา
ก็มีนะครับ
มีส่วนใหญ่จะมีกรรมการนะครับ
มีครับ
กำเอา
ถ้าไม่เป
กรรมการท่านที่หนึ่ง
็นป้าบีก็จะเป็น
ที่สองเหรอ
เบลสุพลอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นพี่ยงทรงยศอะไรอย่างงี้ใช่ฮะ มีบ้าง
มีบ้าง
แล้วพอเขาไม่ยอมเรามีวิธีง้อแต่ละคนยังไงบ้างอ่ะพีง้อถ้าต้องง้อเขาแต่เขา
มีบ้าง
ถ้าต้องงอเขาใช่ไหมถ้าเขาไม่ยอมเนี่ยเขาจะนิ่งๆแหละเขาจะแบบวันนี้เขาจะมาแบบว่าไม่คุย เออเขาจะแบบไม่คุยก็จะเดินแบบว่าทำเป็นแบบมองแล้วเขาก็ อย่างเงี้ยไม่สนไง
ผมโฟกัสงานไงผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้ผมต้องทำอะไรบ้าง
แล้วเราง้อไงอ่ะ
เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆกับเขาอย่างเงี้ย
แต่เราเพลง
เอ
เราก็เรียกว่าเธอเธอ
อ
เออ
อืม
พอเพลงเล่าให้พี่ยูโยบอลเจฟังแล้วพอเนื้อหาเพลงมาเราเห็นเนื้อหาเพลงแล้วเป็นไงฮะ
เนื้อเพลงอ่ะไล่ไปตามท่อนเลยดีกว่าท่อนของพีพีร้องว่าอะไรท่อนแรก
ร้ายร้ายยังไงก็ไม่ผิดฉันรู้เธอคงจะไม่ติด ถ้าชอบฉันแล้วก็ทนดิเคไหมเธอ
อ่าไล่ยังไง ก็ไม่ผิด ฉันรู้เธอคงจะไม่ติด ถ้าชอบจะแล้วก็ทนดิ เคไหมเธอ
แสดงว่าเธอชอบฉันเหรอ
ของผมนะฮะ
ตอบคำถามนี้ก่อนตอบคำถามนี้ก่อน
อะไรนะ
เอาแสดงว่าเธอชอบฉันเหรอ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งบางส่วนชอบบาง part บาง part ก็พอทนได้ ของผมให้ไปทางซ้ายก็โอเค ให้ไปทางขวาก็โอเค คอยบริการไม่โลเลเคไหมเธอเนี่ยเขามองขาดไหมล่ะ ใครเป็นคนยอมใคร
บริการตอนไหน
ฮะ
บริการตอนไหน
บริการตลอดเวลาผมเป็นคนที่ชอบ act of service อยู่แล้วเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
ชอบท่อนไหนมากที่สุด
ชอบท่อนนี้แหละนี่มันใช่เลยท่อนเนี้ย ชอบท่อนนี้เลยอ่ะ
เอาพี่อ่ะแล้วพี่อ่ะ
ก็เก่งจริงต้องยอมฉันก่อน
อ่า
เพราะว่าตีกันทุกวันเนี่ยไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย
อื ม
เข้าใจไหม
นี่แล้วก็ของพีพีจะมีนี่ฉันมันเป็นคนไม่ชอบแพ้ใคร ไม่ว่ายังไงฉันต้องเป็นคนชนะ
อันเนี้ยเขามาจากเธอแต่ว่าเขามาเขียนให้ฉันร้องไง
ของผมนะก็เธอไม่ยอมอ่อนฉันเลยต้องยอมก่อนโถ่ย เหมือนเห็นจริงๆอ่ะ แพ้เป็นพระโอเคอ่ะฉันพร้อมไงเห็นไหมล่ะ เนื้อน่ะมันบอกอยู่แล้วทุกอย่างนั่นแหละ
แต่เขาก็บอกแล้วไงสรุปในเพลงเนื้อเพลงไงว่าตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย
อ่า
ก็มีแต่รักเธอเพิ่มขึ้นตลอดแหละ
อ่า
ได้เนื้อร้องมาแล้วพอ part ดนตรีเหรอฮะยังไงฮะเอามา
ก็ part ดนตรีเพลงนี้ก็อยากจะทำให้พอกลับมาทำเพลงร่วมกันเลยครับรู้สึกว่าอยากจะทำเพลงที่มัน
สนุก
upbeat ที่มันสนุกหน่อยอะไรเงี้ยได้
อืม
positive energy นะก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเพลงที่อยากได้ฟังที่มันเพลงที่มันฟังแบบฟังง่ายๆฟังได้ทุกวันฟังได้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะ ทำเพลงที่มันเหมือนกับว่ามีท่าเต้นด้วยเผื่อว่าเราก็จะได้เหมือนกับว่า engage กันได้กับทั้งเราสองคนแล้วก็คนฟังด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
อย่าง MV บ้างดีกว่า MV ก็มีความสีสัน
เจ
พี่ถามตรงๆเปลี่ยนกี่ชุด
อ่า
เปลี่ยนชุดเยอะมาก
7 ชุด
อ่า
7 ชุดตอนแรกวางไว้12 ชุด
อ่า
เพลงเพลงกี่
ใส่ ใส่
แต่
นาที
ไม่พอ
ว่าเป็นลมก่อนก็เลยเหลือ7ครับผม
ถ่ายไม่ทัน ครับ
ไม่งั้นพี่เล่า MV มันมีธีมยังไงทำไมต้องมีหลายๆชุดที่ต้องเป็นแต่ละยุค
คือต้องการจะสื่อว่าแบบจริงๆไม่ว่าจะเป็นกี่แบบเราตีกันว่าแบบ multiverse
อื
multiverse ไหนของบิวกิ้นพีพีไม่ว่าจะเป็นแบบตัวละครอะไรก็ตามอะไรเงี้ยก็เราก็ตีกันแต่สุดท้ายเราก็รักกันเหมือนเดิม
ม อืม
ครับผมก็เลยจะเป็นธีมว่าแบบเหมือนเราก็มีหลายชุดหลายแบบ multiverse มากๆเป็นคาวบอยบ้างเป็นแบบขาวดำบ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอเลี่ยน
อืม ใช่ คือไม่ว่าเราจะอยู่ใน universe ไหนเราก็จะตีกันอย่างเงี้ยทุก
อืม
multiverse แต่ว่าบทสรุปมันก็คือไอ้ finger trap นี่มันเหมือนมันเป็น symbolic ว่า พอเรายิ่งดึงกันมันก็จะยิ่งติดแน่นขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจิ้มนิ้วเข้าหากัน
แล้วจริง
โอ้
มันก็จะหลุดออกมา ก็คือหมายถึงว่าถ้าเรายอมกันเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาได้ เป็น universe ปัจจุบันที่บอกทุก universe ว่ามันต้องยอมกันนะ มันเหมือนผมบอกตัวเองใน universe อื่นๆว่าต้องยอมเขานะ มันจะได้จบ
เหมือนหนูก็ต้องบอกตัวเองในแบบ
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
universe อื่นๆเนี่ยว่าแบบก็ฟังฟังเขาไปเถอะบางทีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฮะ
ใช้เวลานานครับเบื้องหลังการถ่ายทำวีนี้เพราะมันเปลี่ยนชุดเยอะมากเลยไง
ก็หนึ่งวันเต็มเต็ม
นานนะครับ หนึ่งวันเอง
ครับผมหนึ่งเต็มเต็มใช่
ใช่ครับเต็มเต็ม
เป็นไงฮะการเบื้องหลังการทำงาน ของตัว
ก็สนุกนะครับจริงๆแบบเหมือนเราทำงานกันแบบว่ายาวๆเลยเนาะ
ยาวๆครับ
คือถ่าย MV เสร็จเข้ามาถ่ายคอนเทนต์ต่อถ่ายคอนเทนต์เสร็จ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเสร็จกลับออกไปถ่าย MV ใหม่ก็คือแบบเป็นการทำงานแบบติดต่อกันยาวๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็สนุกดีครับแล้วก็เป็นการร่วมงานของพีกับพี่สองด้วยที่ก็กลับมาร่วมงานกับพี่สองอีกครั้งหนึ่งครับผมพี่สองพีทำแต่เส้นเรื่องเดิมครับแล้วก็ได้มามีโอกาสเจอพี่สองแล้วก่อนหน้านั้นก็จะมีมันดีเลยครับ
มันดีเลยเอ้ยแรกเลยป่ะ
แรกเลยปะ
แรกเลยป่ะ
อ๋อผิดเพลง
เรามีเสนอไอเดียอะไรเข้าไปบ้างไหมฮะระหว่างถ่ายทำอะไรเงี้ยเสริมไอเดียอะไรเข้าไปบ้างไหมฮะระหว่าง
ก็จริงๆของพีพีจะเป็นเรื่องชุดเนาะพีพีจะดูเรื่องชุด
เรื่องชุดครับ ก็ของพี่จะเป็นเรื่องชุดที่แบบว่าตอนแรกเขาคิดมาเป็นแบบ12แบบ multiverse อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่างั้นเราทำให้มัน character มันชัดๆเลยไหมอย่างเช่นคาวบอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น character มันชัดขึ้นตอนแรกก็จะมีแบบ character ที่เป็นอาชีพด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ่ายไม่ทันก็เลยได้ประมาณนั้นครับเพราะว่ามันเยอะมากๆครับผม
มันมี character ที่เป็นคนในถ้ำด้วยใช่ไหมเป็น
ใช่ครับ
แล้วเพื่อน
คนในถ้ำ
มีมนุษย์ถ้ำด้วยมีมนุษย์ถ้ำด้วยแต่ก็มีไม่เห็นสั้นๆเพราะว่าฟุตมันเยอะมากวันนั้นแบบถ่ายกันแบบคือจริงๆแล้วทุกชุดเนี่ยมันจะมี
ครับ เยอะมาก
storyline ของมันหมดเลยเนาะแต่ว่าพอมายำรวมปุ๊บเพลงมีแค่3 นาทีกว่า ก็เลยได้แบบเน้นเป็นบางอันเลยครับ
แต่เดี๋ยวเราจะทำเพลงเวอร์ชัน30 นาทีมา
อ๋อเหรอ
เอาฟุตที่ไหนมา on
ก็
เอาจริงไหมเนี่ย
ฮะ
อันนี้จริงเราชอบชุดไหนแต่ละคนนะ
ชอบชุดไหนนะส่วนตัวพี่ชอบชุดคาวบอยครับผม
อืม
กินละ
ผมชอบชุด มันชื่อชุดเลยอะชาลีแชปปินเหรอ
อ่า
พี่เอิร์กเรียกชุดป้าตืออะพี่เอิร์กเรียก
เฮ้ย
พี่เอิร์ก พี่เอแคร์พี่เอแคร์ผมไม่ได้เป็นคนบัญญัตินะผมไม่ได้เป็นคนบัญญัติผมฟังเขามาอีกทีหนึ่งไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนพูดนะเขาเป็นคนพูดแล้วผมก็เลยเรียกตามเขาเฉยๆ
ชุดป้าตือเหรอ
อ่ะแล้วทำไมถึงชอบคือ
ชุด ผมว่ามันไม่เคยได้แบบแต่งแบบนี้นะแล้วหมายถึงว่า character แบบนี้มันก็สนุกดีได้เล่นเป็นช่วงสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อย่าง part ท่าเต้นโอ้โหมันเพิ่ม skill เรามากขึ้นด้วย
จริงๆท่าเต้นนี้ก็เป็น
skill เราจะเท่าเดิมครับท่าจะมาขึ้น
อาจจะเขาบอกเต้นเยอะสุดนะที่เคยเห็นมาที่พี
ก็ใช่เนอะน่าจะเต้นเยอะสุดอะไรเงี้ยจริงๆมันก็มีการเติมมีการทอนมีการปรับอยู่ตลอดในช่วงที่เราซ้อมกันอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นท่าที่จริงๆแล้วไม่อยากจะทำให้ท่ามันยากมาก
ก็ถือว่าเยอะสุดแล้วครับอืม อืม
บางคนอาจจะรู้สึกว่ากลัวว่าคนจะเต้นตามไม่ได้
อืม
ไม่ใช่จริงๆคือเราเต้นไม่ได้
เต้นตามไม่ได้
เราเองที่เต้นตามไม่ได้
คือเราเต้นไม่ได้ คือมันมีท่าที่มันยากกว่านี้แล้วเราเต้นไม่ได้เราก็ทอน
เราพยายามกันแล้วเราพยายามกันแล้ว
เราก็ทอน คือตอนแรกโอ้โหมามีขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเราก็บอกเขาว่าเฮ้ยเราอะกลัวว่ามันเวลาท่ามันยากเกินไปอะเวลาคนจะไปแบบทำ challenge อะเขาต้องซ้อมแล้วมันยากเกินไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเกินสนุก
เขาดูเราไม่ออก
เหมือนที่เรากำลังซ้อมอยู่ตอนนี้มันเกินสนุกแล้วเราก็เลยขอทอนให้เหลือแบบประมาณนี้กำลังแบบน่ารักน่ารัก
ครับผมก็เป็นท่าเป็นกิมมิคคู่ที่ต้องเล่นกันอย่างนี้
ใช่
แล้วยิ่งไปเจอ live version กับน้องๆ PERSES ด้วยเนาะ
ครับ
ครับ
อันนั้นก็ยิ่งได้เต้นกันหนักหน่วงอยู่นะ
อันนั้นจริงๆต้องถือว่าเป็นโชว์เลยเนาะเพราะว่ามันจะมี
อืม
blocking ที่มัน ที่มันเล่าเรื่องด้วยอะไรเงี้ยมีการแบ่งทีมมีการเหมือนกับว่าจากที่เรา
เล่าเรื่องต่างๆด้วยครับ
ไม่ยอมกันสองคนก็จะมีน้องๆที่น่ารักอีก7คนมาช่วยเหมือนกับว่าแบ่งทีมกันด้วยมีกรรมการเป็นขุนพลอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนบัสนายพวกเราบัสนาย
เพื่อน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  ใช่เราเป็นเพื่อนกัน
เออ
นะฮะ
ก็คือได้เห็น part แบบว่าแบ่งทีมมันชัดเจน
แบ่งทีมกันชัดเจนนะครับ
ชัดเจนครับ
ตอนที่เขาบีฟ ก่อนที่จะถ่ายเขาบอกมันเป็นทีมหมากับทีมแมว
อ๋อ
ทีมหมากับทีมแมว
แล้วใครเป็นหมาใครเป็นหมา
ผมเป็นแมว
อ๋อ
เชื่อไหม ไม่เชื่อ
เลือกได้จริงไหม
ไม่ได้เลือกเขาเลือกมาให้ครับเขาเลือกมาให้หมดเลย
อะไร
หมาคนนั้นต้องหมา
ฮะ
พีพี
พี่พี
ทีมหมาทีม
เรียก
เป็นน้องหมา
แมวอะ
อะไรนะครับ
เขาเป็นแมวเราต้องเป็น
หนูเป็นไก่
มาไงเนี่ย
ต้องทีมเหรอ
ต้องทีม
หนูเป็นไก่ เพราะหนูชอบกินไก่ทอด
อ่า
เอา
มีเป็นแมวผมเป็นหมา
เป็นแมวหนูจะเป็นทีมแมวเขาจะเป็นทีมหมา
ใช่ เขาก็แบ่งทีมมาให้ทีมผมก็จะมี
คอนเซปต์พี่ยงคอนเซปต์พี่ยง
มีใช่ มีไทยมีพีม
ทีมวัสสุ
มีคอปเปอร์ 3คนเป็นทีมหน้าหมา
อืม คอปเปอร์อยู่ทีมนี้
คอปเปอร์อยู่ทีมเธอใช่
อืม
พีมไทยอารัน
อารัน
ก็อารันไง
เริ่มแล้ว
ของเธอมีใครนะคอปเปอร์
คอปเปอร์เอเอเน็ก
อ่า
แล้วขุนพลเป็นกรรมการ
อ่า
เราทำงานกับน้องๆง่ายใช่ไหมเพราะว่าเหมือนคือคุ้นชินกันอยู่แล้ว
โอ้ยน้องๆเขาเก่งกว่าเราอีกเนอะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาเก่งกว่าเราอีกเขาเต้นแบบ เขาซ้อมแป๊บเดียวครับ
อืม
เราซ้อมอย่างนานเลยอะ
<laughs>
เราซ้อมอย่างนานเลยแต่เราก็ไม่อยากจะแบบไปถึงแล้วไปถ่วงเขาไงเพราะว่าเขาแบบ
อืม
main dance
เหมือนเราแบบดีใจมากกว่าที่แบบเราได้มีโอกาสเจอน้องตั้งแต่แบบก่อนหน้าจะเดบิวต์เนาะพอหลังเดบิวต์แล้วเราเจอกันในแบบงานมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เห็นประสบการณ์ของเขาที่มันเยอะขึ้นด้วยครับผมก็ร่วมงานกับน้องๆทุกครั้งก็รู้สึกว่าน่ารักประทับใจมากครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ อะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
ใช่ก็มีเป็นกลุ่มแล้ว
ได้เป็นกรุ๊ปแล้วบัสไน
ครับผม บัสนา
บัสไนจ้างได้นะครับรับนะ
เราเต้นพร้อมเขาไหวเหรอ
อะไรนะฮะ
เราร้องเราร้อง
โอ้ย
รับโชว์เดียวก็คือโชว์ที่อยู่ใน live session นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ซ้อมเพิ่มน่าจะใช้เวลาอีกนาน
อย่างกระแสเพลงก็แน่นอนว่าขึ้นทะยานขึ้นเรื่อยๆเลยเป็นไงบ้าง
อาจจะยัง
จริงๆรู้สึกไงบ้างกระแสดีมากเลย
ครับก็ดีขึ้นดีขึ้นครับผมก็ตอนนี้ยอดวิวก็ประมาณ
ล้าน
เท่าไหร่นะล้านเท่าไหร่นะ
สี่สี่
1,400,000 ล้านล้านวิว
อืม
ล้านล้านวิว
ดีขึ้นเรื่อย
คือเยอะมากคือว่า เราต้องได้โลกกี่โลแล้วเนี่ย
ๆฮะ นั่นน่ะสิแซงไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ยถ้าเป็นล้านล้านเนี่ย
ครับผมก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่ายังฝากทุกคนไปติดตามกันได้อยู่ครับผมสำหรับ MV แล้วก็ตัวเพลงด้วยครับก็ไปรับฟังกันได้แล้วครับ
มีโอกาสอ่าน feedback จากแฟนคลับเราบ้างไหมว่าถึงเพลงนี้อะไร
ก็จริงๆแฟนคลับก็บอกว่าเป็นเพลงที่แบบเหมือนพอไม่ได้กลับมาทำด้วยกันนานอะไรเงี้ยพอมาใน mood แบบเนี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีครับผมแล้วก็จริงๆแฟนคลับอยากจะไปลุ้นมากกว่าในคอนเสิร์ตว่าแบบจริงๆแล้วคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงด้วย
อ่า
แล้วคอนเสิร์ตเป็นยังไง
ก็เป็นมีไฟมีจออะไรเงี้ยมี
ไปคอนเสิร์ตไหมครับ
เป็นเลิศ
เวทีมีไมค์แล้วก็ร้องเพลงกันเต้นกัน ประมาณนี้ฮะใช่
มีคนดู
มีคนดู
มีคนดูด้วย
ทำไม
ถ้าไม่มีคนดูน่ากลัวนะ
นักร้องมาใช่ไหมนักร้อง
นักร้อง
ขายของก่อนขายของหน่อย
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
ยิ่งใหญ่หรือเปล่า
ก็บอกได้ว่า อะไรที่ไม่เคยทำ ก็มาทำในนี้แหละ
แล้วอะไรที่เคยทำ
อะไรที่เคยทำก็ทำอีก
อ่ะ
ก็ แขกรับเชิญเนาะแขกรับเชิญก็มากมาย
มากมายจำนวนมาก
เต็มทุ่งเต็มทุ่ง แล้วก็เวทีเราก็พยายามจะดีไซน์ให้มันทั่วถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นที่
อืม
hall มันค่อนข้างกว้างมากแล้วมันเป็นที่ราบด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีทั้งการ set stand
อืม
แล้วก็มีการทำแคทวอล์กที่มันจะทำให้เราไปถึงคนได้มากที่สุดอะไรเงี้ยมี mini stage อะไร
อ่า
mini stage แล้วก็มีจอที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา connect กันอยู่ตลอด แล้วก็ใน part ของ production เราก็เรียกได้ว่าจัดเต็มที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยเนาะ
ใช่ครับ
คือ สเกลใหญ่ที่สุดใช้เงินเยอะที่สุด แล้วก็อยากจะให้มันออกมาแบบสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
อืม ใช้เงินเยอะที่สุด
ใช้เงินเยอะที่สุด เพราะว่าโซเอาไงเราก็ซัดเต็มเหนียวเลย เดี๋ยวไม่คุ้มคนดูใช่
เออ แต่บัตรออนไลน์ยังซื้อได้อยู่เลย
ยังซื้อได้ครับผม บัตรออนไลน์ก็สามารถซึมซับได้ถึงบรรยากาศ production แล้วก็โชว์ของเราได้เหมือนกัน
เพราะว่าเราเน้นทำงานด้วย passion อ่า
Dress code
dress code เหรอครับ
จริง ๆแล้วยังไม่มีแต่วันนี้จะให้พีพีกำหนดเลย
วันนี้แหละเหรอ อ๋อวันนี้ week นี้ week นี้เขาจะประกาศครับผมในค่าย week นี้
เอาวันนี้จะประกาศเหรอ
week นี้ week นี้
week นี้
อาทิตย์นี้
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 week นี้ครับผมก็จะประกาศ
เริ่มงงนะคอนเสิร์ตคู่หรือเปล่า
แล้วมัน
นี่งงเหมือนกัน
มี
คอนเสิร์ตคู่ไป
แต่ที่แน่ๆ part โชว์เพลงยอมบนเวทีจะยังไงฮะ
ก็เต็มเหนียวทั้ง production ทั้งโชว์แดนเซอร์มากมาย
ระเบิดโรยตัวลงมาจากฟ้า
เออ
เฮลิคอปเตอร์ต่าง
เออ มา พูดโกหกเหรอ
อันนี้คือใน part ของพีพี
ใน part ของพีพีเดี๋ยวผมเดินออกมาธรรมดา
ๆอันนี้คือ โอเค
ฮะ
คอนเสิร์ตคู่
คอนเสิร์ตคู่
เราเสร็จคู่
อยู่เวทีเดียวกันนะ
อยู่เวทีเดียวกันนะฮะ
พี่แสดงว่าเราก็จะเดินให้ทั่ว
ก็พยายามจะเดินให้ทั่วพยายามจะแบบผุดผุดโผล่โผล่ให้ได้แบบเป็นตัวตุ่นไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ
พยายามทำให้ทั่วครับผม
ไม่งั้นอยากให้ spoil แขกรับเชิญเป็นยังไงบ้าง2 วันมันจะดูมีความแบบ
เยอะมากแขกรับเชิญเยอะมากบอกได้ว่าเยอะมากแบบ
เยอะมากครับ
แป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บมาอีกแล้วแป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บผุดแป๊บแป๊บเป็นตุ่นเหมือนกัน เป็นตุ่นเหมือนกัน
ครับ
กี่ร้อยคะแขกรับเชิญ
กี่ร้อยชีวิต
พันกว่าคน พันกว่าคน
พันกว่าคน
พันกว่าคน
อันนี้เอาม็อบมาเป็นแขกไม่ได้เลย
เป็นแขกรับเชิญประมาณพันกว่าคนคนดูประมาณ200คน
เออ
อ่า
นะ
ครับสาระคือ
ไม่มี
ฝากเพลง
ฝากเพลงยอมแล้วกันฮะในช่องทางติดตาม
ได้ครับ
ครับก็ยังไงก็ฝากเพลงยอมนะครับผมซิงเกิลคู่นะครับของเราซิงเกิลล่าสุดนะครับผมตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับ MV นะครับทาง YouTube Channel Billkin and PP Krit Official นะครับแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับผม
Official ครับ
แล้วก็สามารถไปเล่นมีทั้ง Challenge เต้นเนอะแล้วก็มี Challenge ที่เหมือนกับว่าเป็น duet ร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปลองดูลองแบบ
ลองเพลงด้วยใช่ครับ เล่นกันครับ
เล่นอะไรกันได้ใส่แผ่นเสียงอะไรกันได้ครับ
ครับแล้วก็ฝาก Live Session ด้วยนะครับผมทั้งเพลงยอมแล้วก็แค่น้องชายด้วยนะครับ
สอนท่า CP
อ่ะเริ่ม
เริ่ม ลุก
ลุก
นั่ง
เออ
ยัง
เดี๋ยวเขาแพนไม่ถูกเราต้องนั่งเพราะว่าเดี๋ยวกล้องเราไม่ได้
แค่นี้ อ่ะ อ๋อกล้องไม่ได้งั้นลุก
อ่ะลุก
โอเค
มันจะ RPP ร้อง เอาท่อนฮุกใช่ไหม
ใช่
เก่งจริง
เก่งจริงเก่งจริงต้องยอมฉันก่อน
ก็
ลองยืนไหมล่ะยืนดูก่อน
ได้เอายืนก็ได้
ยืน
ยืนดูก่อนลูก
นั่งดีกว่านั่งดีกว่า
อ่ะ ยืน
เราต้องสลับข้างกันไหม
ก็เป็นฟิลๆแค่นี้ก็ได้
โอเคได้
เอาลองพร้อมกันนะ
โอเค
เอาไงแค่ถอยหลังนิดนึง
ลอง เต็มที่เลยค่ะ
โอเค
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก
อย่าเผลอนะ
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก
นี่คือยอมจริงๆเนี่ยไม่ใช่หลอกแต่ยอมจริง
อย่าแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนแยกแยก
อันนี้ก็
ไม่พูดอะไรผมก็ทำหมดแหละเห็นไหมล่ะผมง่ายๆไง
เห็นไหมยอมจริง
พร้อมปะ
มา3 2เก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนะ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 เธอ
ดีกัน
สลับข้างวะ
เราต้องสลับท่าครับ มี blocking มันก็จะ
ดีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย นี่ไม่ช่วยร้องเลยเหรอใจคออะ
ยังไงกันล่ะนี่ฉันไม่ได้คุย
แล้วปุ๊บปุ๊บ เอาแล้วหยุดไหมฮะ ก็ถามว่าชอบเธอไหม I do โอ้ฉันชอบเธอที่สุด ประมาณนี้ แต่แบบข้อจำกัดทางพื้นที่เดี๋ยวไปดู MV กันได้นะครับผม
จบไปด้วยดีค่ะ
จบไปด้วยดี
1.5 ล้านแล้ว
1.5 ล้านล้านแล้ว
วายคุณพระ
มันทำลายแบบทุกสถิติไปหมดแล้วพี่
นี่ข้างนอกมันแบบมันมืดอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย อ๋อฟิล์
ฟิล์มเนาะฟิล์ม
มเนาะ
สว่างจ้าเลยลูก
อ๋อ
ร้อนมากด้วย โอเคถ่ายภาพนะคะทุกคน
โอเคครับ
ไปพักต่อได้ไหม
ทำต่อครับ
ครับต่อ
เอาขอต่อกันนะคะ
อ่ะต่อยนิดนึง
เอาต่ออีก
เอาพี่หวานพี่หวาน
พี่หวาน
เอาเรื่องที่เราไปออกรายการนี่ค่ะเอแคร์
ครับ
อ๋อที่ข่าวเหรอ
ที่เราแบบไปขอโทษ
อ่า
อ่า
แต่คนเข้าใจคนมองภาพออกมา
คือยังไง
กลับตัก
เป็นว่าเราไปกราบตักเหมือนงานแต่งงาน
หนูกราบตรงนี้เลย
ไม่คืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังคือผมมันเป็นคนที่ไม่มีทิฐิไงคือหมายถึงว่า
เอาละกันละกันละกัน
<laughs> คือเขาให้ผมขอโทษผมก็ขอโทษทำผิดอะไรก็ไม่รู้นะ
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรที่เขาไม่พอใจหรือเปล่าก็เลยอ่ะขอโทษไปก่อนแล้วกัน
อ่า
มันก็จะได้เหมือนกับว่าไม่มีอะไรค้างคาใจกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไหว้เขาไปอย่างนี้ ก็ไหว้เขาไปอย่างนี้
จริงรู้สึกไงที่คนมองว่าเป็นเหมือน งานแต่ง
งานแต่ง
ทีมงานแต่ง
อพีพีรู้สึกไง
แต่หนูเห็นคนทำมีมเป็นแบบเหมือนหนูเป็นแม่ด้วยนะ
<laughs> วันแม่เหรอ
ผ้าไหมเหรอผ้าไหมชุดผ้าไหมเหรอ
แรงมากเลยอ่ะ
อารมณ์เสียตรงนี้
อารมณ์เสียแล้ว
เออ อยากเล่าถึง moment นั้นเป็นยังไงบ้างกับที่แบบว่าบอกมีอะไรก็จะบอกตรงๆขอโทษเขา
ก็จริงๆมีอะไรก็บอกกันตรงๆเนาะมีอะไรก็บอกกันตรงๆอะไรเงี้ย ก็บอกตลอดแต่หมายถึงว่าถ้า
แต่ตรงๆบิวกิ้นจะเป็นอย่างเงี้ยตรง
อันนี้คือ
ไม่เราพูดแบบ
ตรง
รักษาน้ำใจไงคือเราไม่ได้ตรงแบบ
ก็เลยตรง
เฮ้ยแบบป้องๆอะไรเงี้ยเราก็แบบคือเราพูดตรงแต่เราก็หาวิธีการที่พยายามจะใช้วาทศิลป์ที่มันจะถนอมน้ำใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวเขาจะรู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ
ไอ
ไหว้ที
้
รู้สึกไงครับคนขนาดนี้แล้วค่ะ
ยกมือไหว้เขาคือแบบว่ายอมรับ ผิด
รับผิดทุกอย่าง
รับจบที่คนเดียว
จบที่ผมก็ได้เนี่ยผมยอมก็ได้เนี่ย
จริงๆหลังๆเราก็คุยกันตรงๆมากขึ้นนะผมเราก็มีอะไรเราก็พูดกันตรงๆเลยแล้วก็ไม่ชอบหรือชอบไม่ชอบ
ใช่ใช่ครับ แล้วทำไมไม่พูดกันตรงๆตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมต้องมาพูดเดี๋ยวนี้
ก็ถามดิตรงๆเธออย่างเงี้ยถามตัวเองสิแหม
ฮะเกรงใจเขาไง
โอ้ก็จะถึงเรื่องได้
เดี๋ยวเขาด่าผมอ่ะ
เอาอีกแล้ว
ไม่เคยด่าเลย
เขาเรียกว่าอะไร
มีแต่ความหวังดีและความรักให้เสมอ
แซวเล่นแซวเล่น
จริงๆพีพอว่าเขาพูดอย่างนี้เราให้อภัยไหมหรือว่าเรา
ก็ให้อภัยนะครับจริงๆพอเรามีหลังๆเรามีปัญหาอะไรกันเราก็พูดตรงๆเราก็แชร์กันเลยแล้วก็มีอะไรก็เราก็ขอโทษกันทันทีเลย
ไม่เก็บไว้
ไม่เก็บไว้
อันนี้เรื่องใหม่นะเรื่องใหม่ละเรื่องนี้ใหม่
<laughs>
มีเรื่องใหม่
อันนี้เรื่องใหม่
ไม่เก็บไว้
อ่ะ
อ่ะถ้าพี่มีอะไรที่พี่ผิดพี่ก็ขอโทษบิวกิ้นแล้วกัน
มันหลายอย่างเอาไว้ทีเดียวพอเหรอ เราเล่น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 
เอาเหลือ5 ที
อย่างนี้พี่พีจะมีการบอกชาวเน็ตไหมว่าไอ้ภาพนั้นก็คือไม่ใช่แม่
ภาพนั้นต้องลบทิ้งเดี๋ยวนี้
เออ
พี่จะไม่ยอมอีกต่อไปพี่จะไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป
<laughs>
นะครับ งานแต่งเหรอ ได้หรือเปล่า
ฮะ
งานแต่งได้หรือเปล่า
เออ
จะ retire แล้วเหรอ
งานแต่งได้เหรอ
ครับ
อ๋อ คิดไปถึงไหนอ่ะ
ไม่ใช่เขาถามเธอกับบิวกิ้น
อ๋อ ไม่คำถามมันกำกวมไงเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้
ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกร้องเพลงยอมเลยร้องเพลงยอม
เก่งจริงต้องยอมฉัน
เออ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าต้องให้คลายสงสัยคลายสงสัย
โอเคครับ
อ่ะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไม่มีคำถามแบบเรื่องข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยหรอครับ
ยกตัวอย่างเช่น
ไม่เห็น
อ่ะข่าวลือเช่นเดี๋ยวเราพาดหัวนี้ถ้ามี fake news มี fake news
ข่าวลือเรื่องคอนเสิร์ต
เอ
ว่าเขาจะมีวันที่31กับวันที่1กันยาย
อ อ่า
น
มันลือยังไง
อ่ะ
ไม่ลือเหรอ
มันลือก็ได้อ่ะ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ยืนถ่ายภาพเหรอลูก
เอามือ